ล่าเรื่องหลายมือนี่ โอล่าอันเฮงงานลายมือนี่สันดอก
ล่าไป
ล่าเรื่องหลายมือนี่ โอล่าอันเฮงงานลายมือนี่สันดอก
ล่าไป แก่รอด2 ตัว 0 ตัวหนึ่ง
ติดรอยังไม่รู้
ติดประมาณ8-9 ตัวนี่
เอ้า
ไม่เยอะไม่เยอะ
เรียกได้ว่าติดทุกวิชา
หนูน่ะ15 เอา
อันนี้เบา
ไม่เยอะ อายุ
ลางานสองมือ ไปแก้ศูนย์แก้ล้อคู่ให้อย่างแน่ล่าของน้ำบ่ล่ะ
ยุคนี้มันเบิดล่างน้ำนะครับยุคนี้
อยู่เดียวเอ็นอย่างล่ะ
อยู่นี่ซื้อ
เขาให้เฮ็ดงาน
ยัดมาบอกเงินอ๋อตีโอเงาน
อยู่นี่ซื้อหมูกระทะ
บาง
สมัยกี้เขามีไก่ไปแลกดิ
โอ้
เอาไก่ไปให้ครูไก่ตูสองตู
เอา พระไปแลก
วันนี้ยังไงนี่ หายไปหลายวันยังไงนี่กลับมารอบนี้เสียงไปเปลี่ยนนี่
เสียงเปลี่ยนครับหนาวขึ้นฤดูหนาว
คนนี้ล่ะ คนนี้ล่ะนี่
อะไรคะ
วันนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมนี่
ไม่มีค่ะ
เอา
ก็เห็นสอบอยู่สนะ
ต้องรอดูค่ะ ถ้าเราบอกว่า
เดี๋ยวนี้ซื้อฟีนอมาแกง
เอาลูกขึ้นดู
ถ้าเราบอกว่านะ
ชุดยังนี่ลูกขึ้นมาดูชุดยังนี่
ชุดนอน
มันอยู่กับ อย่าไปนางแห้งมันอยู่
ดูเต่ารอหลาน กูหนาป้า อันนี้คือเห็ดไส้บนนี้
อันนี้ถ้าแปลงครับเหมือนมันเย็นนี่ซื่อ
อ๋อ
สบายตัว สบายตัวด้วย
สบายตัว
ได้
ลูกยังไม่เคยพอเนี่ย
รอบนี้ พออะไรเขาจะใช่นะ
พอนี่นะ
อืม
เราดีๆเด้อ เขามีหลายพอเด้อสแตมป์เนี่ยขึ้นไปล่ะ
ฮะ สวัสดีค่ะคือพอกับแม่ค่ะ
เกาเกา
โอ้ย
นั่นหน่อยอย่างว่าเกาแท้
กะเก่า กะเก่าล่ะคันมันเป็นเท่าน่ะ
งานเกิดภาพอันหอบวช
ป้าดคือสิหูจักพอโบแท้
เอา
บอสรุปผู้บอกเก่า ผมนึกว่ารู้จักพอบทให้อยู่บรู้จักอยู่
หอบวชเพิ่ งสร้างไม่ใช่หรอ
ใช่หอบวชเขาเพิ่งสร้าง
แต่ว่าเด็กนะหอบวชสร้างอย่างเธอไม่ใช่หรอ
เอา โอเคเก่าก็หอบวชก็ได้
เออนั่นแหละเวลาฟังอยากตั้งใจฟังดีๆไม่สติ
คัน เป็นเท่านี่เกาโหลดอีหลี
อนัสกายนู่นน่ะ
เก่า เก่า
ว่าเขามาก
เอาแต่
เขาเพิ่งเข้ามาอย่าว่าเขา
อ้วนพวกเขาเสือ
วันนี้พร้อมไหมลูก
นี่อันนี้แหงเก่า
ทอง
เฮ้ยแต่ว่างานพรุ่งนี้เริ่มแต่เย็นเด
พรุ่งนี้เล่นกี่โมง
4 โมงเย็นเพิ่งรู้
ได้4 โมงเหรอคะ
เออแล้วงาน
นี่นั่งเถียงกันอยู่ผู้นึงว่าบ่าย 2ผู้นึงว่า4 โมงผู้นึงว่า6 โมง
นั่งเรียนกับยูพอจะ ขอบ่าย 2
บ่าย 2 check sound
เอาบ่าย 2 19
ใช่พรุ่งนี้ไม่ใช่งานปิดนี่เป็นงานฟรี เล่น4 โมงถึง6 โมงก็กลับบ้าน
มันเป็นโรงเรียนเด็ก
พรุ่งนี้กลางคืนก็คือว่างหลัง6 โมงก็คือว่างเอ้ยหลังไอ้6
เลิศ
โมงก็คือพวกเธอก็จะมีบ้างแต่ว่า
ตัวสีหอด
แต่ว่า
19
แกนกระสอบ
ก็สิหอด
แต่ว่า19 ออกเช้า
19 มีไลฟ์สดไง
ทำไม
ค่ะ
อีหยัง
อ๋อ19เธอมีไลฟ์สด
แมนกับเจ้าอยู่ออฟฟิศ
อย่างไรไม่อยากกันหรอ
อีหยัง